เรื่องเปิดด้วยเสียงเล่าของเฮียตี เจ้าพ่อรุ่นเก่าแห่งแก๊ง 966 ผู้ได้ฉายาว่าหน้าเหี่ยว เพราะหน้านิ่ง หน้าบึ้งตลอดเวลา แม้จริงๆ แล้วแค่หน้าเหมือนง่วงนอนตลอดเวลา เฮียตีมีเพื่อนรักสามคนคือ โกะ บอย หรัง เป็นลูกน้องคู่ใจที่ตามเฮียทุกงาน แม้บางทีจะพาเฮียพังมากกว่าช่วย วันหนึ่ง เฮียตีได้รับจดหมายจากแม่ให้กลับบ้านต่างจังหวัด เพราะจะให้แต่งงานกับลูกสาวเจ้าสัวในหมู่บ้านใกล้ๆ เพื่อผูกสัมพันธ์ธุรกิจ เฮียไม่อยากกลับ แต่แม่สั่งตรง เลยต้องยกโขยง แก๊งหน้าเหี่ยวทั้งแก๊ง นั่งรถสองแถวกลับบ้านนา เมื่อกลับถึงบ้านนอก เฮียตีต้องปรับตัวกับวิถีบ้านนา ทั้งการนอนบนแคร่ การอาบน้ำคลอง และการกินข้าวเหนียวจิ้มแจ่ว ลูกบ้านลือกันทั้งหมู่บ้านว่า พวกมาเฟียโหดมาแล้ว แต่ความจริงคือทุกคนในแก๊งกลับเปิ่นแบบสุดๆ เช่น บอยกลัวควาย โกะแพ้แสงแดด หรังพกปืนเด็กเล่น เป็นต้น เฮียตีได้เจอ อีฟ ลูกสาวเจ้าสัวคนที่แม่จัดให้ เธอเป็นสาวบ้านๆ ที่ไม่สนใจเงิน แต่รักธรรมชาติ และพูดจาแบบตรงๆ เฮียตีเริ่มหลงรักอีฟจริงๆ แต่อีฟเกลียดผู้ชายเจ้าพ่อสุดๆ เฮียเลยต้องปฏิวัติตัวเองจากมาเฟียมาเป็นชายบ้านทุ่งเพื่อพิชิตใจเธอ เฮียตีพยายามปลูกผัก แต่โดนควายเหยียบ พยายามทำน้ำตกหน้าบ้าน น้ำไหลท่วมหมู่บ้าน ร้องเพลงจีบ แต่ดันลืมเนื้อร้องกลางตลาด ลูกน้องต้องช่วยแบบป่วนๆ เช่น แกล้งเป็นนักดนตรีเร่ แต่งหญิงไปสืบข่าว เป็นต้น เรียกเสียงหัวเราะแบบเต็มพิกัด ตัดไปที่เมืองกรุง แก๊งคู่แข่งเก่าที่เคยมีเรื่องกับเฮียตี ชื่อแก๊งหน้าโหด 365 รู้ข่าวว่าเฮียตีไปอยู่บ้านนอก พวกมันตามไปหมายจะเก็บเฮีย พร้อมกับพังงานหมั้น วันงานหมั้น อีฟเริ่มมีใจให้เฮียตี แต่จู่ๆ พวกแก๊งหน้าโหดบุกเข้ามา ยิงปืนขึ้นฟ้า ไล่ชาวบ้านแตกตื่น เฮียตีไม่อยากให้ใครเจ็บ เลยยอมถอดสูท ใส่เสื้อกล้ามเดินออกไปพูดกลางทุ่ง ถ้าจะยิง ยิงกูคนเดียว ลูกน้องหน้าเหี่ยวไม่ยอม เลยเปิดศึกยิงปืนที่ไม่มีลูกจริง แต่บังเอิญวัววิ่งชนปืนศัตรูตก จบศึกแบบฮาๆ โดยไม่มีใครบาดเจ็บ อีฟเห็นว่าเฮียตีกล้าหาญและเปลี่ยนแปลงเพื่อตัวเองจริงๆ เลยยอมคบกัน สุดท้าย แก๊งหน้าเหี่ยวเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวหน้าวัด มีโปสเตอร์เขียนว่า จากโหดมาเป็นหิว